สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพลอนุตรโสตหรือ yoware ครับ เมืองไทยเรามีคนเก่งมากมายที่สร้างสรรค์ผลงานด้าน ไอ ที เป็นที่จับตาของนานาชาตินะครับ อย่างเช่นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า MOLOME ครับ ที่มีผู้ใช้ทั่วโลกกว่าล้านคนแล้ว เราจะไปรู้จักคนเบื้องหลังแอปนี้กันถึงห้องทำงาน ไปติดตามในช่วงใหม่ที่ชื่อว่าเยี่ยมครับ เยี่ยมวันนี้เราไปเยี่ยมเยียนกลุ่มคนเยี่ยมยอดเบื้องหลังแอปแชะแต่งแชร์ ภาพถ่ายผ่านมือถือที่ชื่อว่า MOLOME ครับ คุณเนยสิทธิพลพันวิไลกรรมการผู้จัดการบริษัทหัวลำโพงจำกัด รอให้เยี่ยมอยู่หน้าบริษัทแล้ว
สำหรับออฟฟิศก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เล็กๆ ไม่ได้หรูหราอะไรมากนะฮะ คนมีอยู่ประมาณสิบกว่าคน แต่ว่าก็คือครบทุกฝ่ายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางดีไซเนอร์นะฮะ ครีเอทีฟเอ่ย marketing project manager แล้วก็โปรแกรมเมอร์นะฮะ ไม่ได้หรูหราอะไรมาก เน้นเล็กๆ อบอุ่น แต่มีความสุขนะครับ ก็มีความสุขไหมฮะ
เยี่ยมเลยครับ
ผมมีความสุขครับผม
โอ้ยก็ต้องเยี่ยมสิครับ เจ้านายยื่นไมค์ถามอย่างนั้น แต่ทีมงานทั้ง สิบห้า คนก็ดูเป็นสุขจริงๆแหละครับ ทุ่มเทปลุกปั้นมานาน สอง ปี ผู้ใช้แอป MOLOME ทะลุ หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าคนจากทั่วโลก มีรูปเข้าสู่ระบบมากกว่า สิบสาม ล้านรูป ตอนนี้มีให้ใช้บนมือถือ ห้า ระบบแล้วนะครับ
คนชอบกันมากๆเลยในเวอร์ชันล่าสุดก็คือสติกเกอร์ที่ทางดีไซเนอร์เราออกแบบอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ตรงนี้ก็คือสามารถสติกเกอร์มาแต่งรูปแล้วก็อัปโหลดแชร์ออกไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้ทันทีครับผม
สติกเกอร์นี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ MOLOME นั้นให้มากกว่า Instagram นะครับ เอ๊ะ แล้วตกลง สอง แอปนี้เป็นคู่แข่งกันหรือเปล่านะ
ก่อนหน้านี้ก็มีคนถามนะครับว่า MOLOME กับเจ้า Instagram เนี่ยเป็นศัตรูกันเป็นคู่แข่งกันหรือเปล่านะฮะ จริงๆต้องประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าทั้ง MOLOME และ Instagram เนี่ยเป็นเพื่อนกันนะฮะ
คุณเนยในวัยยังไม่ถึง สามสิบ เข้าสู่วงการเขียนแอปมือถือมาตั้งแต่ยังเรียน ผ่านหลากหลายเวทีแข่งขัน ก่อนจากกันฝากข้อคิดเยี่ยมๆในการสร้างแอปให้ดังระดับโลกไว้ดังนี้
ข้อแรกก็คือต้องคิดเพื่อคนทั่วโลก สอง ภาษาต้องทำเป็นภาษาอังกฤษเลยนะฮะ สาม คุณภาพต้องได้ สี่ ต้องทำการตลาด marketing เป็น สุดท้ายสำคัญมากๆเลยคือคุณจะหาเงินจากแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ยังไง ต้องคิดให้ชัดเจนนะฮะ ซึ่งพวกนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของพวกเรา ยังไงก็ฝาก MOLOME ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากไว้ในสมาร์ทโฟนของคุณด้วยละกัน ขอบคุณมากครับ
ความสำเร็จในโลกไร้พรมแดนแม้ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไขว่คว้าครับ ดูจาก MOLOME แล้วต้องยกสองมือให้แบบนี้นะครับ แล้วบอกพร้อมกันว่าเยี่ยม ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องปามเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ Google เริ่มประกาศชื่อคนมีสิทธิ์ได้ซื้อ Google Glass แว่นตาไฮเทคสวมหัวล็อตแรกแล้วค่ะ ขณะที่เดินตามนโยบายโอบามา เตรียมผลิต Google Glass ในโรงงานที่สหรัฐเป็น Made in ยู เอส เอ ค่ะ
ชอบข่าวจากน้องแปมไหมครับ ส่งทวิตเตอร์ไปคุยกับเธอเลยครับ ที่ แอท Preeyapam นะครับ ส่งท้ายกันด้วยไอทีเด็ดเช่นเคยครับ สวัสดีครับ ถ้าวันนี้นั่งเบื่อเซ็งจนอยากจะทำลายความเงียบด้วยเสียงแปลกๆ เข้าไปเว็บนี้ครับ ฟันสวิตเชอร์ dot คอม มีสารพัดเสียงให้เปิดกันอย่างอึกทึกครึกครื้น จะเป็นเสียงสัตว์สารพันชนิด คอม เสียงคน รถยนต์ การ์ตูน ดนตรี มารอให้แทนที่ความสงัดกันอย่างสนุกครับ